อืม เฮ้ยใช้ไฟนี้เครื่องจะร้อนวะ
ดูเซ็งดูเซ็ง
พี่แม็ก ผมกลับมาใช้แอปเวอร์ชันเก่าอะ เดือนกุมภา
อ๋อ
เวอร์ชันเดือนกุมภา
เวอร์ชันเก่าแม่งเหี้ยโดนร้อนที่หาย
เครื่องร้อนไวมาก เครื่องร้อนไวมากก็ทำเครื่องเอ๋อเลย เฮ้ยถูกเพจปะวะ ถูกเพจอยู่ใช่ไหมขึ้นไลน์ไหม
เนาะ นี่ไง
เพจขึ้นไลน์ปะ อ๋อยังไม่เห็นคนเลย แชร์ก่อนแชร์ก่อนยังไม่แชร์เลย
อันนี้คือยากันยุงใช่ไหมเนี่ยป่ะ ไม่ใช่ไดไอซ์นะ
แชร์กลุ่มอยู่นะแป๊บนึงจอค้าง คนขึ้นมา อ๋อ แล้วเดือนกุมภาจะมองไม่เห็นยอดคน
นะ
มันจะไม่เห็นใน ไอ
ไม่เห็นคน
ใช่มันจะไม่เห็นยอดคน แต่ว่ามันไลฟ์เสถียร
ก็เดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้าน
ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไป <laughs> ค่อยๆขยับเวอร์ชันไป ก่อนที่มันจะ มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งที่มันปกติ สวัสดีพี่แหม่มครับสวัสดีคุณกัญจนาสวัสดีคุณ ชิรพร คุณบุ๋มสวัสดีครับ
ทำไมมันขึ้นสองไลค์อันเนี้ย ทำไมมันขึ้นไลค์สองอันปอ
พอแชร์เมื่อกี้ป่ะ
มึงแชร์ลงหน้าเพจเอาเพจแชร์ลงเพจ
ก็ปกติมันจะไปแชร์หน้าเพจปอไงหน้าเพจปอ มันอยู่มันอยู่
เอ้ย
สวัสดีครับคุณสำเนียงสวัสดีพี่อรุณครับ
เห็นหมุดไหมหมุดขึ้นไหมหมุดขึ้นไหมทุกคน เห็นหมุดไหมอ่ะ
หมดเห็น
พี่ใช้เพจเปิดเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่รู้พอไม่มีเครื่องต้องสั่งไปตรงนี้ สวัสดีคุณ
เดี๋ยวพี่ขอแชร์ก่อนแป๊บนึงนะคะขอแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก่อนนะคะนะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ก่อนนะคะ
เสียงพิวเบาไหมครับ วันนี้ย้ายโลกระทันหันนะครับตอนแรกจะไปบ้าน
ลืมมาก
นั้นนะ เดินทางไม่ทันครับไปไม่ทันนะ
ไปไม่ทันไปไม่ทัน
ไกล
มันไกลนะ
เดินทางรถติดก็เลยแวะที่นี่ก่อนเลย สวัสดีแม่ยาเกตครับสวัสดีคุณออสครับสวัสดีพี่แอล
ไม่เห็นใครเลย
สวัสดีคุณธีรเมธครับสวัสดีคุณ ภูมิน โอเค
สวัสดีก่อน
พี่
สวัสดีนะคะ
พูดทางไหน
ราตรี13สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะนะใครเข้ามาแล้วนะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ก่อนนะคะนะขอคนละ1ไลค์1แชร์หน้าเฟซของท่านนะคะแล้ว จบไลฟ์สามารถลบทิ้งได้เลยนะคะ นะ การแชร์ไปหน้าเฟซของท่านนะคะมันช่วยได้อย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเกิดมันมีไลฟ์กระตุกหรือ delay หรือมันภาพค้างนะคะการแชร์ไปหน้าเฟซนะคะแล้ว ดูไลฟ์จากที่ท่านแชร์ไปที่หน้าเฟซของท่านนะคะมันช่วยได้จริงๆนะคะนะพี่ลองมาแล้วนะคะนะ
สวัสดีพี่รัชนีสวัสดีคุณน้องโอมสวัสดีพี่สุภาดาสวัสดีคุณมนครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสำหรับ คนใหม่ๆนะคะที่เข้ามานะคะที่มาจากพี่นัทพี่ทักนะคะนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่นัทพี่ทักพี่มี่นะคะนะจาก ล่าผีเฮียนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ ใคร ที่เพิ่งเคยดูหรือเข้ามานะคะนะเปิด ใจดูเราก่อนนะคะเปิดใจเราดูก่อนนะคะนะถ้าท่านชอบก็ฝากติดตามนะคะกดติดตามด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดไม่ถูกจริตไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะนะคะขอให้แวะชมเราก่อนนะคะนะ
สวัสดีพลอยใส่ครับ มากระทันหันยังไม่เช็คโลเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้เช็คโลเลยครับ จอดปุ๊บก็รอตั้งไลน์เลยนะ กระทันหันปุ๊บปั๊บปลอดภัยไหมอันนี้เดี๋ยวต้อง
นะคะ นะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับยอดแชร์ทุกยอดแชร์ของนะคะ
ลอง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ มีแมวไหมพี่ไม่รู้นะน้องโอมแต่ตุ๊กแกมีแน่
กี่คน ตอนนี้กี่คนแล้วอ่ะไม่เห็นนะ
64 เอ้ย67 67
โหแท็กให้หน่อยแท็กผู้ติดตามให้หน่อยนะครับ
แท็กให้พี่หน่อยนะแท็กให้พี่หน่อยนะคะนะ
ฮะ วันนี้วันพุธ คนอาจจะน้อยสวัสดีพี่ลินดาครับสวัสดีพี่จิรศักดิ์ครับ
แท็กให้พี่หน่อยบอกว่าราตรี13มาแล้วนะคะใครเห็นหมุดพี่บ้างเห็นหมุดพี่บ้างไหมเอ่ย
โหนี้หล่อนไหม อันนี้ไม่ทราบครับเดี๋ยวต้องลองดูนะ ต้อง แล้วแต่บางวันนะครับบางวันก็ เจอวันก็ไม่เจอเราก็บอกไม่ได้นะ สวัสดีพี่เบิร์ดครับ
แบนเนอร์เล็กไปป่ะปอ
ไม่ปกติ
แบนเนอร์เล็กไปป่ะ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะมีผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
สวัสดีพี่ยาเกตครับ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะพี่รัชนีนะคะพี่จิรศักดิ์นะคะ
สวัสดีคุณศิริกรครับ
พี่สิริกรนะคะพี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ คุณอีซีทองนะคะพี่ลินดานะคะนะ น้องพลอยใสนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะพี่ต้อมสวัสดีนะคะพี่ต้อมนะ
หน้าขาวเลย
ตอนนี้คือพี่เห็นคอมเมนต์ก็คือจะเห็นแค่นี้นะ <laughs> มันเลื่อนไม่ได้แล้วนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่ไปไวๆนะเดี๋ยวพี่ไปไวๆนะ
ไลฟ์ในเพจไหมจ๊ะอ๋อไลฟ์ครับ อ๋อจาก YouTube ใช่ไหมครับคุณ
ไลฟ์ค่ะเราไลฟ์ 3ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ YouTube เปิดปะ
YouTube เปิดแล้ว
เปิดนะไลฟ์Facebook นะคะแล้วก็ YouTube นะคะแต่ TikTok เรายังไม่เปิดนะคะนะวันนี้เรามีสปอนเซอร์ต้องขออนุญาต
สวัสดีพี่ชัชวานครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน
เลย คนยังน้อยอยู่ขอ100 คนนะขอ100 คนก่อนนะ สวัสดีคุณอาบุน่าครับสวัสดีพี่ทองสุขสวัสดีคุณอินซีพยองสวัสดีคุณ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่ทองสุขนะคะ
พิรุธ ขอปิดไฟหน้ากล้องก่อนเดี๋ยวเครื่องร้อนเกินไป
ขอบคุณคุณบุญแบ็กนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดับไหมอ่ะ เอาค้าง
คุณบุญแบ็กนะพี่
งานเข้าแล้ว
ให้แอดมิน ปลดล็อกให้แล้วนะคะนะแต่ขอน่ารักน่า
ไฟ
ไฟหน้ากล้องไม่เอา
รักนิดนึงเนาะ นะคะ
ไม่ดับพี่ไฟไม่ดับ
นะแท็กเรียกได้นะคะนะแท็กเรียกลูกทีมได้นะแต่พี่ขอคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะนะ
ไม่ จะปิดไฟไฟมันไม่ดับ จะปิดไฟหน้ากล้องต้องสลับกล้องโอเค
สลับกล้องเลยวะ
เมื่อกี้ไฟมันไม่ดับไง
ไฟได้ไม่ดับ
เนี้ยมันดับแล้ว
อ๋อดับแล้ว
ก็เลยกลับด้านกล้อง
ฮะอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วกันนะคะ
ลอกก่อน
อ่ะไปไหนวะ
<laughs> หาผู้ใหญ่ใจดีเฉยเลย
ไม่แล้วกูไม่ได้ใส่แว่นด้วย แล้วเมื่อกี้เห็นเงาด้วยเห็นเงาใช่ไหมแม็กซ์พี่ปูเป้มายัง พี่ปูเป้ถามใส่แว่นยังที่เห็นเงา <laughs> ไม่ได้ใส่ อ้าวไปไหนแล้ว
เรา
ผู้ใหญ่ใจดีของฉัน
อ๋อครับสวัสดีคุณมูล
ผมเนี่ย
อ่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะท่านแรกนะคะ DK7 นะคะ dk7.com นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรเด็ดโดนใจนะคะนะโปรฝากครั้งแรกฝาก100 บาทรับเพิ่มอีก75 บาทนะคะเป็น175 บาทนะคะโปรครั้งที่ 2นะคะฝาก100
ทันทีเลยนะ
บาทรับเพิ่มอีก200 บาท คือหมายถึงว่า ฝากครั้งแรกนะคะก็คือเปิด user ใหม่ฝากครั้งแรกนะคะ100 บาทรับทันที75 บาทนะคะส่วนใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือ เคยมี user เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะฝากครั้งที่2นะคะไม่ถึงก็ฝากนะเพิ่มเข้าไป100 บาทนะคะจะรับ200 บาทหรือ ฝาก เขาเรียกว่าอะไรนะสมัครครั้งนี้ใช่ไหมฝาก 100 บาทได้75
ใช่
บาทเล่นไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วฝากอีก100 บาทจะได้200 บาทถูกต้องป่ะ
ใช่ใช่
อ่ะอันนี้เข้าใจอย่างประมาณนี้นะคะนะก็คือเปิด user ใหม่100 บาทนะคะรับเพิ่ม75 บาทนะคะฝากครั้งที่2 100ได้200นะคะได้เพิ่มอีก 200โอเคนะเป็น300นะคะนะ
ใช่
คือวันนี้ถ้าเกิดฝากเท่ากับวันนี้เหมือนฝากอ่ะฝากไป100นะได้เป็น175 บาทเล่นไปเล่นหมายถึงเล่นนะคะเล่นไปแล้วก็คือ อยากฝากไปอีก100อยากได้อีก200 บาทก็ฝากเข้าไปอีก100 บาทอย่างนี้นะคะ
คือเขาแจกทั้งแบบทั้งคนใหม่75
นะ
บาทแล้วคนใหม่ที่เพิ่งสมัครไปก็กลายเป็น
ใช่
user เก่าก็แจกอีกรอบนึงนะครับ
ใช่ก็แจกอีกรอบหนึ่งนะคะเพิ่มอีกนะคะเป็น2ต่อเลยนะคะ
แจก2 ต่อเลยนะ
สามารถคลิกลิงก์ที่พี่ปักหมุดได้เลยนะคะนะ DK7 นะคะศูนย์รวมเกมสนุกลุ้นมันเกมสล็อตแตกง่ายๆต้องที่นี่นะคะถอนง่ายไม่มีอั้นไม่มีล็อกยูนะคะเว็บตรงไม่ใช่เอเย่นนะคะมีบริการโบนัสมากมายนะคะลุ้นรับวงล้อฟรีนะคะทุก
ปทุม
ไกลไกล <laughs> ดูไกลไกล
ลุ้นรับวงล้อฟรีทุกวันนะคะ ฝากถอนง่ายระบบ auto นะคะ แบบเรียลไทม์
ผมขับมอเตอร์ไซค์มา
มีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ
ใช้แบบ 2 ชั่วโมง
นะ
เนี่ยฝากตอนนี้ได้
แล้วก็จะมีคือมันจะมีอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเว็บนี้เราเล่นแล้วถูกดวงถูกโฉลกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะมีวิธีเข้าง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือ
แล้วก็ขับไปลง
เขาจะมีแอปพลิเคชันให้นะคะ ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะคะแอปพลิเคชัน DK7 นะคะ DK7 นะคะเขาจะมีแอปก็คือสมัครเข้าไปหรือเข้าไปดูในลิงก์ที่พี่ปักหมุดนะคะนะแล้วก็มันจะมีบอกนะคะว่าสมัครแล้วก็คือโหลดแอปพลิเคชันไว้ที่เครื่องได้เลยนะคะ จะได้ไม่หายแบบยุ่งยาก เพราะบางทีแบบฝากเอาไว้แล้วต้องไปกดใน Line แอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เนี่ยคือเขาเป็น dk7.com นะคะเขามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร
iOS
Android กับ iOS นะคะ มีทั้งสองระบบนะคะ ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของที่นี่เลยนะคะ คุณเอาเหมือนว่าใส่ user ทิ้งเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วจะเล่นอีกก็คือก็กดไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ
เขาบอกว่า
สามารถนะ
โปรแรกตอนเนี้ยคือเฉพาะ ไลฟ์เพจ
เฉพาะในไลฟ์เฉพาะในไลฟ์นะคะทุกคนนะเฉพาะในไลฟ์นี้นะคะนะ1ชั่วโมงนะคะอ่ะถึงประมาณเที่ยงคืนหรืออะไรเงี้ยคือเฉพาะในไลฟ์เนี่ยแหละค่ะนะ
เฉพาะในราตรีนะเพจราตรีนะ
แล้วก็คือเกมสล็อตนะคะ มีคืนยอดเสียสูงสุด 1.8% นะคะ กิจกรรมนะคะสล็อต เขาจะมีกิจกรรมสล็อตทั้ง 9 นะคะ กิจกรรมในเวลาเดียวกันนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับเกมได้นะคะ ระบบ VIP ถ้าเป็นสมาชิก VIP นะคะ สิทธิพิเศษนะคะ ใช้งานได้ตลอดชีพนะคะ มีโปรเลื่อนขั้นนะคะ โบนัสเลื่อนขั้น อั่งเปาทุกสัปดาห์ ส่งมอบของขวัญนะคะ โบนัสวันเกิด โบนัสยอดเสีย แล้วก็ โดเมนพิเศษนะคะ เข้าไปนะคะนะ เข้าไปแล้วก็
โอเค
คลิกสมัครตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ที่พี่ปักหมุดนะคะ
วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีสองเจ้านะ
นะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะ
ขอร้านนิดนึงนะ มีคนบอกแก้วสวยด้วยพี่ยุ
นะ
เขาบอกแก้วสวยด้วย
นี่ไง นี่ไง โอ้โห
มีคนทักด้วยอ๋อแก้วสวยอ๋อ
เย็นด้วยโอ้โห เย็นด้วย
ใส่รองเท้าสวย
นี่ใส่น้ำแข็งตั้งแต่นี่นะ
ใส่รองเท้า ชู
นะ ส่วนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
สวัสดีพี่ต้นครับสวัสดีพี่ ลิสาครับ
ก็คือร้าน คนจะสงสัยอีก <laughs> คนจะสงสัยอีกนะคะ ที่เห็นที่พี่โพสต์เอาไว้ตั้งแต่ เมื่อกลางวันนะคะ มีคนเข้ามาสนใจทักมาเยอะนะคะ ว่าเอ้ย อยากจะซื้อ แต่ตอนเนี้ยพี่จะบอกก่อนนะ
สวัสดีครับน้องเมย์
ตอนเนี้ย
นะคะ
มันเริ่มหมดแล้วนะทุกคนนะ แต่คลิกเข้าไปได้นะคะ เราเข้าไปเช็คดูได้นะคะนะ แก้วสแตนเลสสตีลแท้นะคะนะ เก็บอุณหภูมิได้ 6-12 ชั่วโมง แต่จริงๆอ่ะ เมื่อเช้า 10 โมงเช้านะ 10 โมงเช้าพี่ใส่น้ำแข็งนะ เนี่ยยังอยู่เลย
อืม
จริง เนี่ยน้ำแข็งยังอยู่เลย ตั้งแต่ 10 โมงนะคะ นะเขาบอกว่าเก็บอุณหภูมิได้ 6-12 ชั่วโมงนะคะ ไม่มีไอน้ำระเหยมาเกาะ คือไม่ต้องห่วงว่าจะมือเลอะจะอะไรเลยนะคะ ไม่มีไอน้ำนะคะ เพราะเขาทำสแตนเลส2ชั้นนะคะ นะ พกพาไปได้ทุกที่นะคะเก็บความเย็นนะคะ ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ตัวกระบอกนี่ค่ะ คุณสมบัติโดดเด่นนี่ของแท้นะคะ
สวยแข็งแรงทนเก็บความเย็นได้ดีมากๆ
ของแท้นะคะ นะต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านเซลเชฟนะคะ 99 สินค้าคุณภาพราคาดีนะคะ กดสั่งได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ทั้ง Shopee นะคะ แล้วก็ Lazada นะ
กดที่ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะ
ที่ลิงก์ที่พี่ปักหมุดนะคะ
มีหูหิ้ว
ผิวสาธิตสาธิตไหม
เดี๋ยวพี่จะอธิบาย
ด้วยนะ
สาธิตสาธิตเลยนะ
นะคะเพราะว่าวันนี้พี่มีสปอน
มีหูหิ้วด้วยนะ
<laughs> เซอร์นะคะ ทุกคน เป็นสองเจ้านะคะเดี๋ยวพี่ให้ดู ลิงก์ที่พี่ปักหมุดให้มันขึ้นเปล่าอ่ะ
ขึ้นขึ้น
ทำไมไม่ลิงก์อ่ะ
ขึ้นไหม
มันไม่ได้ขึ้นเป็นลิงก์อ่ะ
ผิวหืม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวพี่ขอปักลิงก์ใหม่นะ พี่จะอธิบายพี่จะบอกว่า ไม่ขึ้นปอเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้
มีช่องใส่หลอดเพิ่มไหมเขาถาม
ไม่ต้องใส่หลอดค่ะทุกคน
มันเป็นหลอดอยู่แล้วนะ
ดูดเลย
มันมีหลอดนี่ มีกินสองฝั่งนะทุกคน มันมีหลอดมาในตัวนะ เนี่ย เห็นไหมไม่ต้องใส่หลอดค่ะ แล้วก็ดูดได้ตรงนี้เลยนะ เนี่ย เห็นน้ำแข็งปะเนี่ยเขามีหลอดมาให้นะคะ คือ
หูหิ้วด้วย
สวัสดีพี่ต้อสวัสดี
มีหูหิ้ว หูหิ้วสแตนเลสอย่างดีนะคะ
ไม่ขึ้นหรอ
เนี่ย
หมุนไม่ขึ้นหมุนไม่ขึ้นเดี๋ยวนี่
นี่นะนี่ แล้วเนี่ย หลอดคือเนี่ยพับเก็บตรงนี้ แล้วฝั่งเนี้ยก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สามารถดื่มอย่างนี้ได้ด้วย
อ๋อ อืม
นะ
มีหลอดด้วย
จริงๆใส่กาแฟใส่อะไรได้นะคะของพี่ไซส์นี้นี่750นะคะ750 ml หรือ800วะ
บัก
จำไม่ได้นะ
หมุนหายหมุนหายหมุนหายเขาบอก
หมุดให้เดี๋ยวพี่ใส่หมุดให้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย ถ้าใครอยากดูอยากเห็นนะ เนี่ย
บอกกติกา
ตอนนี้นะมีคนทักพี่แล้วว่าสีเนี่ยหมดแล้วนะคะ
ดูมุม
นะ จะเหลืออยู่ไม่กี่สีนะเพราะขายดีมากนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนทุกคน มันร้อน
ปันมุก15 นาที
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ปักหมุดก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยโดนผีหลอกนะขายของก่อนขายของก่อน
เอาหมุดอันนี้ไปเลย เ
ขายของก่อน
ดี๋ยววันนี้พี่เดิน พี่เดิน มีตุ๊กแกค่อยวิ่งออกมา
จริงๆโลนี้พิวไม่เดินนะ
ไม่เดินโลนี้พี่ไม่เดิน
โลฉุกเฉิน
เดี๋ยวพี่ปักหมุดใหม่นะทุกคนนะรอแป๊บหนึ่ง พี่ปักหมุดไปใหม่แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายเรื่องหมุดให้ฟังนะคะ เพราะว่า
ขึ้นไหมกดได้ไหมกดได้ไหมครับเดี๋ยวพิมพ์เม้นต์มาให้หน่อยว่ากดได้ไหม ลองจิ้มดูครับว่ามันเปลี่ยนหน้าจอไปไหมมันขึ้นลิงก์สีฟ้าไหม
ขึ้นแล้วมันเป็นสีน้ำเงิน
โอเค
เดี๋ยวพี่อธิบายให้ดูนะทุกคนอุ้ย
อืม
โทรศัพท์
ไปอยู่หลังจอพี่มาดูหลังจอ โอเค
ปุ๊บเดี๋ยวนะคะทุกคน
เห็นไหมโอเค
นะพี่จะอธิบายนะกดเข้าไปที่ลิงก์ปุ๊บ
ปุ๊บเด้งมันเลยเห็นไหม
เด้งปุ๊บ นะเนี่ยทุกคนเห็นไหม
มีร้านค้า
มันจะขึ้นหน้าจอของราตรี13นี่นะคะนะแล้วก็จะมีร้านค้า ถ้าใคร
สะดวกแอปไหน
จะ สั่งนะคะแก้วน้ำที่พี่บอกนะคะจะมีอันนี้เป็นลิงก์ของ Lazada อันนี้เป็นลิงก์ของ Shopee นะคะ คือสะดวกอันไหนเอาอันนั้นเพราะว่าถ้าใครเข้าไปเก็บนะคะมันมีโค้ดพิเศษนะคะมีโค้ดพิเศษนะคะ ระหว่างของ Lazada กับ Shopee เนี่ยไม่เหมือนกัน Lazada เนี่ยจะมีเหมือนโค้ดส่งฟรีนะคะแต่อันนี้จะมีส่วนลดนะคะจะมีส่วนลด ส่วนลดเนี่ยจนถึงวันที่19นะก็คือลองเทียบดูแต่มันเป็นร้านเดียวกันทุกคนนะแต่ว่าใครสะดวกตรงไหนที่ตัวเองมีคูปองหรือมีอะไรไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee เนี่ยได้หมดนะคะส่วนลิงก์ข้างล่างนะคะนะเป็น dk7.com นะคะ
ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ
นะ ใครที่ชอบเล่นเกมนะคะที่พี่บอกฝาก100นะคะฝาก user ใหม่100นะคะรับ70 บาท
กดได้เลย
เอ้ย 75 บาทนะคะเป็น107เป็น175แล้วฝากครั้งที่2 100ได้อีก200 เป็น300นะคะนะคลิกได้หมดเลยนะถ้าไหนนะคะอยากซื้อแก้ว
200
Lazada Shopee และใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเล่นเกมนะคะ DK7 ค่ะโอเคไป
ป่ะ
วันนี้พี่เดินโอเคเลยนะ
รองเท้าไม่ต้องเหรอ
เปิดให้
อ๋อพี่ราชินีส่งข้อความมาขอบคุณพี่ราชินีนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อย่าบอกนะกระตุกอ่ะอย่าบอกนะ
เปิดนี้ไป
อย่าบอกนะว่ากระตุก
พี่ขายของก่อนนะคะนะพี่ขอขายของ
เปิดไฟก่อน
อย่าเพิ่งเบื่อพี่นะคะนะ
ไฟอยู่ไหน
ต้องขอบสปอนเซอร์นะคะแล้วสปอนพร้อมกันนะคะทุกคน
15 ทีขอโทษนะวันหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่เดินไปเล่าประวัติไปเลยไม่ให้เสียเวลา
มา อ้าวทำไมมันกระตุก
ก็ได้นะเห็นไหม
จุดต่ออ่ะ
เจอตุ๊กแก แข็งแรงเลยทุกคนโคตรแข็งแรงเลยโคตรทนเลย
ต่อ
โอ้เบื่อไอ้ไฟตัวนี้จัง
ไปไอ้นี่หน่อย แล้วกูใส่ชุดอะไรมา พ่อไปฉายอ่ะ
มันไม่ค่อยนี่
โอเค
อันไหนก็ได้มา เอาอัน
ไอ้ตัวนี้
เจอไหมคืนนี้
ที่ไม่ค่อยเห็นก็ได้จะได้ไม่ต้องเห็นตุ๊กแก
โอเคมาเปิดต่อละ ไปพร้อมกัน กระตุกไหมไม่กระตุกหรอกมั้งน่าจะหายละ
ไปเล่าประวัติ
เมื่อกี้ก็ความเด้งก็เลยกระตุกนิดหน่อย
โอ้ยตัวนี้ใช้ไม่ได้หรอก ดูดิ
ยืมแม็กก่อนก็ได้
เมื่อกี้แชทกลุ่มเด้งด้วย
นี่ของแม็กอยู่นี่มีปะ แม็กมันชอบเสียบไว้เนี่ยแม่ก็ถามแม็กเอาพ่อ ไม่ต้องใช้ก็ได้เดี๋ยวหนูก็วิ่งออกมา
ดูสิ
เขาบอกเราดูพี่ฟาดตุ๊กแก
จับตาดูเลยนะทุกคนจับตาดูเลยนะ อ่ะมาพ่อเดินเข้ามา
ค้างเหรอครับค้างเหรอ
ค้างเหรอมันไม่น่าค้างแล้วนะ
มันอาจจะค้างจากจังหวะแอปมันกระตุกเมื่อกี้แหละ
เฮีย
มันเด้ง
กูเอาเฮียอะไรมาใส่
หลายแชทเด้งหลายแชทขอบคุณพี่รัชนีนะครับ
กะว่าจะไม่เดินนะเนี่ย
มันมีแชทกลุ่มเด้งด้วยนะ
ปิดแจ้งเตือนให้หมดปิดแจ้งเตือนให้หมด
ปิดแจ้ง
สวัสดีเพื่อนๆนะคะทาง TikTok นะคะ นะเข้ามาแล้วนะคะเคาะหน้าจอให้พี่หน่อยนะคะเคาะหน้าจอนะคะ เคาะหัวใจนะคะหน้าจอรัวๆให้พี่หน่อยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะนะสามารถสนับสนุนเพจสามารถสนับสนุนช่องได้นะคะก็คือส่งสติกเกอร์นะคะหรือสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะให้ย้ายมาทาง แอปฟ้านะคะนะย้ายมาทาง Facebook นะคะ ก็คือจะใหญ่ใจดีของเรานะคะ
ตกล็อก ไประบอด
ประวัตินะคะก็คือจริงๆอ่ะทุกคนก็น่าจะถ้าดูแล้วจำได้นะบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่ลูกที่เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกนะคะแล้วความเฮี้ยนคือกล่าวขานมากเลยนะแล้วก็คือจนทำให้ พวกเขาเรียกอะไรนะ พวกไสยดำพวกหมอผีอะไรเงี้ยนะคะก็คือมาทำพิธีมาอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะแล้วเขาชอบเอาของ
พูดไม่ได้
หรืออะไรเนี่ยมาฝังแต่ฝังด้านป่าฝั่งด้านนู้นนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ มีพี่เนี่ยพี่ก็เคยเจอนะเป็นสายสิญจน์เป็นอะไรไม่รู้ว่าฝังอยู่ข้างบ้านนะคะพี่เลยเรียกที่นี่ว่าบ้านฝังของนะคะแต่ประวัติล่าสุดนะคะ
ใช่
ประวัติล่าสุดเนี่ยล่าสุดบ้านตรงที่มีศาลอยู่ฝั่งเนี้ย มีลุงแท็กซี่นะคะ
มันจอดแบบจอดพัก
นะมาจอดเขาก็คิดว่ามาจอดนอนมาอะไรแต่ก็มาจอดทิ้งเอาไว้ก็สงสัยว่าทำไม คือหมู่บ้านเนี้ยนานๆทีจะมีรถเข้ามันจะมีบ้านหลังข้างหลังอะสุดท้ายอะนานๆทีเฮ้ยใครยืนวะ
ไม่มีนะ
ใครยืนอะ เมื่อกี้ตัวดำเลยปอ ลุงแท็กซี่นะคะจอดรถนะคะแล้วก็ เอาเตาอะค่ะลมควันนะคะ นะในรถนะคะ ไม่ก็คือตุยนะคะนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูบ้านหลังนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้แม็กบอกยังไม่เจอตุ๊กแกเดี๋ยวพี่เสี่ยงเลย
เสีย
นะคะแล้วค่อยเดินไปดูตรงนู้น
ที่เราได้ยินเสียงเด็ก ก็
และจุดลุงแท็กซี่ก็คืออีบ้านที่เป็นโจทย์กับกูปอ
อืม
ไอ้ท้องขาวอ่ะ
บ้านพี่อ๋อบ้านพี่บ้านนั้นพี่กลัว
ไอโอโม่อ่ะไอ้เหี้ย
พี่กลัวมากเลยบ้านหลังนั้น ไปสวัสดีคุณจันทยาครับ20 นาที ไปได้เข้าบ้านกันแล้ว
สวัสดีครับ
ทำไมมันต้นไม้มัน
ตามเลยครับพ่อมาด้วยนะ
ทำไมต้นไม้มันน่ากลัวจังเลยวะ แล้วพ่อเอาให้ใครเนี่ย test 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 test
พี่แม็ก
ให้แม็กอ๋อ ไม่มีแน่นะ
อาจจะมีเสียงรถเลยนะ
ไม่ควรจะไม่มี
ไม่ใช่จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกโอ้ยังไม่ถึงไหนเลยพี่ยุ
อุ้ย
พี่ยุก็เสียส่องหามันสิ
เบบี
เออ
ไม่มี
แค่เบบีหรือเปล่า
รู้ต้นไม้เยอะก็ส่องหาจังเลย
ปอกูก็ต้องสอนมึงที่อ่ะเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีกมึงอ่ะ
สวัสดี เห็นอยู่ วันนั้นก็ยังผ่านไม่ได้มุดโรงงานไม่เจอด้วย กล้องเจออย่างเดียว
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เราคนเฮ้ย
น้องเน่มาแล้วน้องเน่แอบ
เราตรงนี้
ปอเมื่อกี้กูเห็นคนที่ ชุดแดง อยู่หลังเสา แวบจังหวะแวบ เนี่ยมันมีสีแดงๆอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
ฮัลโหล
ไม่เมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าเห็นที่พี่เห็นนะคืออันนี้ แม็กซ์สาดไฟเงี้ยปุ๊บอ๋อพี่คิดว่าเป็นเงาคนไม่ใช่นะ
อ๋อที่พี่บอกให้มาฟังนะตอนไลฟ์นะ
ที่บอกเนี่ยแต่แม็กคิดว่าตรงนี้แต่นี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
มีกระจก โอเค
เห็นนะพอไฟปุ๊บมันเหมือนเป็นเงานะไม่ใช่
สวัสดีสาวชุดแดง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นจริงๆ
ผู้หญิงวะไม่รู้ไม่รู้
กูไม่รู้เห็นแต่แบบสีแดงๆเข้าใจปะ
สวัสดีขวัญสิริครับ
พ่อลุยเลย <laughs> พ่อลุยเลยพ่อ เดี๋ยวเราเสียบนี่ก่อน
รอติ๊กเกอร์ลืม เปลี่ยน
พ่อ ไฟพ่อไม่ติดเหรอ เอาไฟอันนั้นไฟแม็กติดยังไงก็ติดพ่อ
มันก่อนไอ้ตัวนี้ต้องลอง
โอ้โห เอาเลยพ่อจัดการ
เนี่ย
เห็นไหมล่ะมึงมาดิมึงมาดิ
ฮัลโหล
เจอพ่อกูเหรอ พ่อกูจัดการมึงเหรอ
โอ้จะ
กูมากับพ่อน่ะ
โอ้ยพ่อทำอะไร
ฮัลโหล
พี่ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่เขา
อุ้ยอุ้ยอะไรพ่อ
อุ้ย
ตัวเลย
ตุ๊กแกตุ๊กแก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไร
นี่
พ่อตกใจอะไร
กี่เมา
เอาต้องกลับมาใช้แอป
เลย
ถ้าตกอีกแล้ว ทำไมต้องไลฟ์แบบไม่ผ่านแอปอีกแล้วมั้ง
เล็ก
ชุดแดงนี่เปล่า
ไม่รู้ แต่หนูเห็นตรงนี้
กระตุกเยอะกระตุกเยอะ
ข้างบนขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้พ่อ
มาก
บันไดไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกกระตุกพี่กระตุกเยอะมาก
เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง พี่ขอเช็คก่อน
ภาพแตกแล้ว
กระตุกพอเดี๋ยวนะเนี่ย
ตุกเยอะมากเลยเหรอ ขึ้นอะไรวะเต็มหมดเลยแจ้งเตือนอะไรแจ้ง
ทำไมวะเมื่อกี้เรา test แล้วนะ test เดินไปถึงตรงนู้นนะ
เมื่ อกี้ผม test เกือบชั่วโมงนะ test จากอีกเพจหนึ่ง ไม่เป็น
ทุกคนลองแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะนะ
เดี๋ยวจะ แตกด้วยหมุนด้วยครับ
ได้ไหมได้ไหม พี่ เดิน test เลยนะเมื่อกี้เนี่ยเดิน test สัญญาณก่อนที่จะไลฟ์ตอนที่แม็กไลฟ์เนี่ยเดิน
TikTok เป็นด้วยเหรอครับ
ลองดูไหม
ค้างทุกคนบอกค้าง เป็นแบบนี้อีกแล้ว
ค้างได้ไง
ไลฟ์เฟซปกติแล้วนะ
ไลฟ์เฟซปกติเลยปิด
โอเค
ตกใจทุกทีหันมา
เดี๋ยวมาเจอหน้าเพจอีกรอบนะ
อีกได้เดินหน้า
นะตามไปก่อนนะคะตามนะเดี๋ยวพี่
ผมจะไลฟ์เฟซปกติแล้วนะ ไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้ตอน test ไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรเลย โอเคผม
นี่มันปกติแล้วนี่เนี่ย
มา 3 วันครับที่
ปกติแล้วบอก
มันจะหน่วง ยังไง
ปกติแล้ว
หายแล้วครับเอ้า
หายแล้วหายแล้ว
เดี๋ยวเช็คภาพ
อ่ะต่อเลยครับ
หายแล้วหายแล้ว
เสียงตรงไหมภาพเสียง
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เช็คภาพเสียงตรงปาก กันไหม พี่ก็พูด
ก็นี่ไงพูดอยู่แล้วก็ดูอยู่นี่ไง
กระตุกไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหายแล้วหายแล้วเอ้า
เอ้าทำไมอยู่เป็นแค่นั้น
อยู่ดีก็หาย
เป็นตอนพ่อตกใจ ตอนพิวนั่นแหละตอนพิวบอกสะกิดอ่ะ
เออ หลังจากที่กูบอกว่าเหมือนมึงสะกิดกูมึงดันกูวะ
เออตอนนั้นแหละ แล้วมันก็กระตุกเลย เขาบอก หายแล้ว หายปกติเลยเหรอภาพตรงเลยเหรอ
โอเคแล้วใช่ไหมคะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวพี่เช็คเดี๋ยวมึงคอยเช็คมึงถือเช็คด้วยอะ
อ๋อ TikTok ปกติครับแต่เพจมัน
คอยถือเช็คด้วย พอเขาบอกกระตุกมึงดูเครื่องนั้นเลยนะ
ภาพไม่ตรงเสียง
แสดงว่าหน่วงแล้ว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนเลยนะปิดนะตามมาอีกทีนึงนะคะนะตามมาอีกทีนึงนะ
ใช้ยาวๆยาวๆนะ
ตามมาอีกหนึ่งมาทีอีกทีนึงนะคะทุกคน
มีใครอยู่ด้านหลัง
ไม่เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงนะ
delay 1 วิให้ปิดไหมฮะ ปิดเป็นไหมปิดไลฟ์ธรรมดาไหม
เขาบอก delay อะเอาเสียงส่วนมากนะเสียงไม่ตรงภาพเสียงไม่ตรงภาพ
เปลี่ยนโอเคครับบอกเปลี่ยน
ให้เปลี่ยนอะเปลี่ยนเลยจะได้แบบไอ้นี่เลยนะพี่ขออนุญาตเปลี่ยนจริงนะ
โอเค เปลี่ยนนะ
ขอโทษทีนะคะขอโทษทีนะคะนะ
เพื่อแบบจะดูไหลลื่นดีกว่านะ ผมไม่อยากแบบให้ดูแบบติดขัดนะ
พี่ขอโทษมากๆเลยนะคะนะขอโทษจริงๆนะคะนะ
ช่วงหลังเป็นบ่อยมากที่ใช้แอปแล้วนะโอเค โอเค
เดี๋ยวพี่ปิดนะคะแล้วเปิดใหม่ตามมาด้วยนะคะนะ
ดู
174 คนนะคะนะตามหน่อยนะคะนะ
ขออนุญาตปิดนะปิดนะ
ปิดเลยแล้วที่ไลฟ์เฟซตรงเลยนะเดี๋ยวสปอนเดี๋ยวค่อย
ปิดปุ๊บผมขึ้นเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปแก้ลิงก์โอเค
โอเคนะ